ความร้อนเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วันนี้เราสามารถที่จะสร้างความเย็นสบายได้ง่ายๆ กับพื้นที่ส่วนตัวของคุณด้วยพัดลมไอเย็น ซี ที หนึ่งสามหนึ่ง เอ ซี ของ Clarte วันนี้พัดลมไอเย็น Clarte รุ่น ซี ที หนึ่งสามหนึ่ง เอ ซี มาพร้อมกับความทันสมัย รูปทรงและดีไซน์สวยงาม กระทัดรัด เสียงเบา ให้คุณได้สัมผัสกับไอเย็นสบาย ในพื้นที่เล็กๆของคุณ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก เอ บี เอส ที่ให้ความสวยงามทนทาน ใช้งานง่ายด้วยแผงควบคุมการใช้งาน เป็นสวิตช์แบบปรับหมุนสำหรับปรับแรงลมได้ สาม ระดับ และปรับหมุนการเปิดปิด ระบบทำความเย็น ช่องกระจายลมขนาดใหญ่ มีระบบเพื่อเปิดปิดการสวิง ใบพัดแบบสามแฉก การทำงานเงียบ สามารถเติมน้ำโดยเปิดฝาด้านบนของตัวเครื่อง และด้านหน้ามีขีดบอกระดับน้ำ ทำให้มองเห็นระดับน้ำภายในได้ชัดเจน พร้อมถังบรรจุน้ำ แปด ลิตร ด้านหลังพัดลมไอเย็นมีฟิลเตอร์ดักจับฝุ่นละออง พัดลมไอเย็นรุ่น ซี ที หนึ่งสามหนึ่ง เอ ซี ใช้หลักการ Evaporative Cooling ให้น้ำไหลผ่านที่แผงรังผึ้ง Cooling Pad ซึ่งจะทำให้ไม่มีละอองน้ำออกมาขณะใช้งาน แผงรังผึ้ง Cooling Pad ทำจากเซลลูโลสที่ไม่เปื่อยยุ่ย ฐานเครื่องสามารถเลือกลักษณะการใช้งานได้สองแบบ คือแบบตั้งพื้นโดยมียางรอง และแบบใส่ล้อเคลื่อนย้ายได้สะดวก เหมาะสำหรับทำความเย็นภายในอาคาร หรือภายนอกอาคาร สามารถใช้ร่วมกับแอร์ จะทำให้ได้ลมเย็นสบาย สดชื่นขึ้น และประหยัดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ และหากต้องการความเย็นมากขึ้น สามารถเติมน้ำร่วมกับน้ำแข็ง หรือเติมน้ำเย็นลงในถังบรรจุน้ำ ก็จะได้ความเย็นที่ทันใจ พัดลมไอเย็น รุ่น ซี ที หนึ่งสามหนึ่ง เอ ซี ใช้งานง่าย ทันสมัย เคลื่อนย้ายสะดวก ให้ความเย็นทันใจ สวยงาม ประหยัดไฟ ต้องพัดลมไอเย็น รุ่น ซี ที หนึ่งสามหนึ่ง เอ ซี จาก Clarte